เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น โตโยต้าครับอัลติสปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เครื่องดูโอ เครื่องเกียร์ดี สีสวยงามๆเลยไปขับเที่ยวขับโชว์ได้สบายในราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง คุ้มๆครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่น พร้อมใช้ แอร์เย็นเจี๊ยบ รถสวยครับ ชุดแต่งรอบคัน ล้อแม็กแท้ของโตโยต้า แม็กแท้เดิมโรงงานเลยครับ คุ้มๆ ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ก่อนเลยครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำ ภายในสะอาด แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เกียร์ธรรมดา เข้าดี เข้าครบ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะหนังสภาพดีทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ไม่ขาด ห้องเครื่องก็เดิมๆ สะอาดนะครับ คันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก เป็นเครื่องดูโอแล้วนะครับ คันนี้เครื่องดูโอเจ็ดสปีด เดินหน้าหกถอยหลังหนึ่ง รถสวยๆเลย กุญแจรีโมทด้วย แอร์เย็นฉ่ำ พิกัดดูรถอยู่มหาสารคามนะครับ ท่านใดกำลังมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ